สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแจมในช่วง TeenVestor เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้แจมก็จะมาแนะนำวิธีการออมเงินการลงทุนง่ายๆ แบบที่เอาไปใช้กันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้นะคะแจมจะมาพูดถึงการขออนุมัติสินเชื่อค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ บางคนทำงานประจำแล้วเนี่ยก็อยากจะทำงานพิเศษมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะอย่างน้อยก็จะพูดได้ว่าอ๋อนี่แหละฉันมีสิ่งนี้สิ่งหนึ่งเป็นของตัวเองค่ะ ทีนี้ไอการวางแผนเนี่ยนะว่าจะขายอะไรมีหมดแล้วสถานที่มีหมดแล้วค่ะ ขาดอย่างเดียวเลยที่เหลืออยู่นั่นก็คือเงินทุนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นพอไม่รู้จะไปหาเงินทุนได้จากที่ไหน จะไปขอคุณพ่อคุณแม่อายุเท่านี้แล้วก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปขอสินเชื่อจากธนาคารค่ะ แต่ปัญหาก็คือเราร่างแผนการเงินของเราไปอย่างดีเลย ไปขอธนาคารปุ๊บปรากฏว่าธนาคารไม่อนุมัติสินเชื่อ ไม่ต้องตกใจค่ะ มันมีสาเหตุที่มาที่ไปว่าทำไมธนาคารเขาถึงไม่ให้ แล้วตอนนี้มีสถิติออกมาด้วยนะคะว่า เอส เอ็ม อี ที่ไปขอสินเชื่อธนาคารให้อนุมัติเนี่ยนะคะ ธนาคารเขาปฏิเสธมาเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแจมก็เลยไปนำข้อมูลค่ะว่ามีผู้บริหารระดับสูงของธนาคารธนาคารหนึ่งค่ะ เขาบอกว่ามีวิธีจะมาบอกว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง เพื่อที่จะไปขอสินเชื่อแล้วก็ได้รับการอนุมัติสินเชื่อค่ะก่อนอื่นเลยต้องยอมรับเลยนะคะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยจัดเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงมากค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ธนาคารเขาจะไม่อนุมัติให้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็น เอส เอ็ม อี จะต้องเตรียมตัวในการไปขออนุมัติแล้วนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ นั่นก็คือเราจะต้องมีงบประมาณไปแสดงค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่บริษัทที่เพิ่งก่อตั้งมาแรกๆ เรายังไม่มีงบประมาณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารเขาจะพิจารณานอกจากถ้าเราไม่มีงบประมาณแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือบัญชีของเรานั่นเองค่ะ เขาจะไปดูว่าบัญชีของเรามีการเอาเงินเข้าขนาดไหน เอาเงินออกขนาดไหน มีเงินเพียงพอที่จะมาจ่ายชำระหนี้เขาตามที่เรารับปากสัญญากันไว้ไหม เพราะฉะนั้นบางคนที่บอกว่าเงินเข้าธนาคารปุ๊บ อุ๊ยเงินมาแล้วถอนหมดเลย เพราะฉะนั้นเงินในธนาคารก็จะเป็นศูนย์ หรือว่าเหลือน้อยมาก อันนี้ก็จะทำให้ธนาคารเขารู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นคงทางการเงินค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหนึ่งรักษา statement ให้ดีเลย แล้วก็มีการปรับบัญชีอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ เอาสมุดบัญชีเนี้ยไปอัพธนาคารอยู่สม่ำเสมอค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าอ๋อมันช่วงนี้มันมีเงินเข้านะ ช่วงนี้มันมีเงินออกนะ เพื่อที่ว่าเราไปขอสินเชื่อธนาคารเขาเห็นบัญชีเราเนี่ย บัญชีเราเดินตลอดมีการหมุนเวียน เพราะฉะนั้นเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยมีความน่าเชื่อมั่นในการที่เออเราจะธนาคารจะให้สินเชื่อได้ง่ายขึ้นค่ะนอกจากในเรื่องของบัญชีแล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ธนาคารเขาพิจารณาเป็นเรื่องที่สำคัญเลยนั่นก็คือเรื่องของเครดิตนั่นเองค่ะ เครดิตนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องให้ความสำคัญกับการชำระหนี้ ทั้งหมดให้ตรงเวลาไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตค่ามือถือโทรศัพท์หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่มันเป็นหนี้ที่เราไปขอกู้ยืมเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วทุกอย่างต้องชำระให้ตรงตามเวลาค่ะเพราะว่าอันนี้เขาถือว่ามันเป็นเรื่องของระเบียบวินัยในการใช้เงินเป็นเรื่องของระเบียบวินัยว่าถ้าธนาคารเขาเห็นว่าเอ้ยเนี่ยเราชำระหนี้ของหนี้ก้อนเก่าไม่ตรงเวลาเลยแล้วนี่จะมาชำระหนี้ก้อนนี้กับธนาคารเราได้ตรงเวลาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นธนาคารเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นถ้าหากว่าเรามีระเบียบวินัยในการชำระเงินที่ดีค่ะอีกข้อหนึ่งเลยที่เป็นข้อสำคัญนะคะนั่นก็คือประวัติคืนเช็คหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจกันใช่ไหมประวัติคืนเช็คเรียกง่ายๆเลยเช็คเด้งนั่นเลยค่ะเอาเป็นว่าเราไม่ควรจะจ่ายเช็คให้ใครถ้าหากว่าในบัญชีของเราเนี่ยไม่มีเงินอยู่ค่ะเพราะว่านอกจากว่าเราจะไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วเพราะเขาจะมองว่าโอ้โหนี่เราประวัติทางการเงินไม่ดีเลยเรายังจะมีปัญหาทางด้านข้อกฎหมายอีกด้วยค่ะธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยนะคะบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยที่ธนาคารไม่ยอมอนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าก็เป็นเพราะว่าลูกค้าอย่างเราเนี่ยแหละค่ะไปตกแต่งบัญชีค่ะเพราะว่ากลัวอะไรมั่งคะกลัวว่าเออธนาคารเนี่ยจะเอาข้อมูลของเราไปเปิดเผยกับคู่แข่งแล้วเดี๋ยวคู่แข่งเนี่ยก็จะมาโอ้โหมาแข่งแย่งชิงดีทำธุรกิจกับเราได้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งกลัวว่าจะไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อค่ะก็เลยตกแต่งตัวเลขให้เลขในบัญชีนั้นดูสวยดูงดงามจะได้ผ่านการอนุมัติได้ง่ายๆแต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยสามารถย้อนกลับไปสืบค้นขุดคุยได้หมดเลยค่ะว่าบัญชีทางด้านการเงินของเราประวัติทางการเงินของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นธนาคารเขาเห็นว่าเราโกหกตกแต่งบัญชีเนี่ยนะคะธนาคารก็ไม่อยากจะอนุมัติสินเชื่อให้อยู่แล้วเนี่ยแหละค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความลับที่เป็นเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะคะมันเป็นหน้าที่ของธนาคารอยู่แล้วค่ะมันเป็นเรื่องของสัจธรรมที่ธนาคารนั้นจะต้องมีให้ลูกค้ามันเป็นจริยธรรมของธนาคารค่ะเขาจะไม่มีวันที่จะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปเปิดเผยให้กับคู่แข่งทางการค้าของเราแน่นอนค่ะ จากที่แจมพูดไปทั้งหมดนี้นะคะมันจะมีรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆค่ะที่เราส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปมันยังมีเอกสารส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเก็บเอกสารส่วนนี้เอาไว้ค่ะเพื่อที่ว่าเราจะเอาเป็นหลักฐานสำคัญในการเอาไปขอสินเชื่อได้เอกสารพวกนี้ก็อย่างเช่นพวกบัญชีซื้อบัญชีขายสำเนากำกับภาษีใบสั่งซื้อแล้วก็ใบเสร็จรับเงินต่างๆค่ะสิ่งพวกนี้เนี่ยนะคะบางทีเราเก็บไว้มันอาจจะไม่ได้มีค่าสำหรับเราเพราะว่ามันก็เหมือนกับกระดาษแผ่นหนึ่งแต่ว่าถ้าเทียบกับธนาคารแล้วเนี่ยนะคะนี่คือสิ่งที่มีค่ามากเลยที่ธนาคารเนี่ยเขาจะเอาตัวเลขพวกนี้เนี่ยไปคำนวณเงินค่ะว่าเราเนี่ยโอเคไหมกับการที่เขาจะปล่อยสินเชื่อให้เรากู้ค่ะเพราะฉะนั้นเอกสารพวกนี้อย่าทิ้งขว้างเด็ดขาดเลยค่ะธนาคารเนี่ยเขาสามารถเอาบัญชีพวกนี้มาตรวจสอบได้หมดเลยเมื่อกี้เราพูดถึงการขอสินเชื่อไปแล้วนะคะว่าขอยังไงเนี่ยให้ให้ธนาคารเขาอนุมัติให้ง่ายๆมีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ธนาคารเขาสามารถอนุมัติให้แบบง่ายปรึดรวดเร็วทันใจนั่นก็คือการที่เรามีหลักประกันนั่นเองค่ะทีนี้หลักประกันเนี่ยนะถ้าธนาคารเขาเห็นว่าโอ้โหหลักประกันนั้นมั่นคงปุ๊บธนาคารรีบให้เลยค่ะหลักประกันนั่นหมายถึงว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยเราต้องเอาของไปประกันกับธนาคารเอาไว้ค่ะและถ้าหากว่าเราไม่สามารถชำระหนี้ให้ธนาคารได้เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาหลักประกันยกให้เขาไปค่ะ คือธนาคารสามารถมายึดได้ไปเฉยๆได้ง่าย ๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะถึงทำให้ธนาคารเขามั่นใจเวลาที่แบบเรามาขอสินเชื่อ หลักประกันที่ดีเนี่ยนะคะ หาง่ายๆมีอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกก็เลยอย่างแรกก็คือตัวของสถานประกอบการเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ดินนั่นเอง อย่างที่จำบอกค่ะว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่สามารถชำระหนี้ให้ธนาคารได้แล้วเนี่ยธนาคารเขาจะมายึดหลักประกันอันเนี้ยยึดไปเลยค่ะ ตามที่เราเซ็นสัญญากันเอาไว้ ทีนี้ธนาคารเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้ตัวหลักประกันของเราเนี่ยนะคะ เอาไปขายทอดตลาด หลังจากนั้นก็เอาเงินเนี่ยมาชำระหนี้นั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์ที่ธนาคารเขามาปล่อยสินเชื่อให้เรากู้เนี่ยนะคะ อย่างเดียวเลยที่ธนาคารเขาอยากได้ค่ะ ก็คือเขาอยากได้ดอกเบี้ยที่เราจะจ่ายให้ธนาคารนั่นแหละค่ะ เพราะว่าอันนั้นก็ว่าถือว่าเป็นรายได้ที่ธนาคารเขาจะได้รับจากการที่เขาเอาเงินมาให้เรากู้ ทีนี้เรื่องของหลักประกันเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้อยากได้หลักประกันอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะจริงๆมันขายได้กำไรไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเขามีไว้เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าถ้าลูกค้าเนี่ยชำระเงินไม่ตรงตามกำหนดแล้วเขาจะได้ยึดหลักประกันอันนั้นไปได้ เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย เอส เอ็ม อี เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาขอสินเชื่อง่ายขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีการแข่งขันกันสูงมากเลย ธนาคารก็อยากจะมาปล่อยสินเชื่อให้คนกู้ เพราะธนาคารก็อยากจะได้ดอกเบี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้า เอส เอ็ม อี ขอสินเชื่อเนี่ยนะ เราสามารถขอแบบไม่มีหลักประกัน สามารถทำได้ไหม ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ประเภทนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้องเสียดอกเบี้ยแพงกว่าการกู้แบบอื่นๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาหลักประกันมาประกันได้เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียดอกเบี้ยแพงมากค่ะ คุณผู้ชมคะทั้งหมดที่จะมาบอกเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการที่ว่าทำยังไง เราถึงจะต้องเตรียมตัวในการไปขอสินเชื่อกับธนาคารค่ะ ธนาคารเขาอยากจะเห็นความมั่นคงของเรา อยากจะเห็นว่าเรามีเงินเข้ามีเงินออก และมีเงินเหลือสำหรับที่จะชำระหนี้ให้กับธนาคารได้หรือไม่ ถ้าเขาเห็นว่าเรามีอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ให้เราเอาเงินมากู้ เขาก็ให้สินเชื่อเรา แล้วก็เอาเงินตรงนี้มาบริหารธุรกิจของเราได้ค่ะ ที่จำบอกไปทั้งหมดก็เป็นเทคนิคนะคะ สามารถเอาไปใช้กับการขอสินเชื่อของตัวเองได้ค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการลงทุนด้วยนะคะ วันนี้ TeenVestor หมดเวลาแล้วค่ะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก ไอเดลิกด้วยนะคะ วันนี้แจมต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ เอส เอ็ม อี ย่อมาจาก Small and Medium Enterprise หมายถึงกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สำหรับความหมายของวิสาหกิจ ครอบคลุมกิจการ สาม กลุ่มใหญ่ได้แก่ กิจการที่ดำเนินงานเกี่ยวกับการผลิตหรือการบริการ ที่มีทรัพย์สินถาวรไม่เกิน สองร้อย ล้านบาท มีการจ้างงานไม่เกิน สองร้อย คน กิจการการค้าส่งที่มีทรัพย์สินถาวรไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท มีการจ้างงานไม่เกิน ห้าสิบ คน กิจการการค้าปลีกที่มีทรัพย์สินถาวรไม่เกิน หกสิบ ล้านบาท มีการจ้างงานไม่เกิน สามสิบ คน